สำหรับวันนี้นะครับก็ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขออนุญาตนะฮะแถลง ผลการปฏิบัตินะฮะ เรื่องคดีสำคัญนะฮะสำหรับคดีแรกเนี่ยเป็นเรื่องการจับกุมยาเสพติดนะฮะเป็นการจับกุมยาเสพติดเนี่ยจำนวน2คดีนะฮะ ก็ เป็นของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะแล้วก็กองบังคับการสายตรวจการพิเศษนะฮะ ในเรื่องคดีการจับกุมยาเสพติดเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เนี่ยจำนวน6คนนะครับ ก็ของกลางรวมทั้งสิ้นนะฮะยาบ้าเนี่ยประมาณ8,800,000 เม็ดนะครับแล้วก็กัญชาประมาณ103 กิโลกรัมนะฮะอาวุธปืนเนี่ย2กระบอกนะฮะ ของกลางหลายรายการนะครับก็ขออนุญาตเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางกองบังคับการสืบสวนและกองบังคับการสายตรวจการพิเศษเนี่ยแถลงรายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญกองบังคับการสืบสวนนะครับ
ครับกรณีผลงานของ กองกำกับการ2กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก แก๊งยาเสพติด แก๊งเดิมๆที่ทางบก.สืบสวน วางระบบเครือข่ายในการสืบสวนติดตาม แก๊งที่มีการขนยาเสพติด มาจำหน่ายในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอยู่แล้ว ก็พอรู้ความเคลื่อนไหวเขาก็ไปสะกดรอยติดตาม จาก จังหวัดทางภาคอีสานนะครับ แล้วก็มารวบได้ที่จังหวัดที่ภาคกลางของเรานะครับจับกุมผู้ต้องหาได้4ราย พร้อมของกลางยาบ้าบรรจุในกระสอบ21กระสอบนะครับ8,400,000 เม็ดเศษนะครับ พฤติการก็เป็นคนที่รับงานมาจากผู้ว่าจ้าง ก็ขับรถขึ้นไปแล้วก็ นำรถที่บรรจุยาเสพติดลงมา ครับมาถึงเขตกรุงเทพและปริมณฑลก็จะทำตามใบสั่งนะครับเอาไป drop ตามจุดต่างๆที่สั่งแล้วก็กระจายยาลงไป ให้ผู้ค้ารายย่อยต่อไปนะครับ ผู้ต้องหาทั้งหมดก็ รับสารภาพนะครับ มีผู้ต้องหารายหนึ่ง
ทุกสนเนี่ยไม่ว่า พี่น้อง ประชาชนเนี่ยมีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องอะไรนะฮะ เราก็รับร้องทุกข์อยู่แล้วแล้วโดยปกติเนี่ยทุกสนเนี่ยเรามีการเนี่ยประสานกับทางปตตลนะฮะซึ่งเป็น ภาคประชาชนนะฮะที่มาช่วยสนับสนุนกิจกรรมของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการเนี่ย ระดมนะฮะรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นเนี่ยฮะแจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วนะฮะ โดยปกติ ซึ่งตอนนี้ ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะฮะในเรื่องโควิดเนี่ย เราก็มีภารกิจเนี่ยรับผิดชอบเนี่ยหนึ่งนะฮะในเรื่องการเฝ้าแคมป์คนงานนะฮะ อันที่สองเนี่ยร่วมกันจ้างจุดตรวจจุดสกัดนะฮะอันที่สามเนี่ยเป็นชุดตรวจนะฮะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นตรวจ สถานที่เสี่ยงนะฮะ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วสำหรับแก้ปัญหา ซึ่งกำลังส่วนนี้ต่อวันเนี่ยกำลังเจ้าที่ของตำรวจนครบาลเนี่ยใช้ประมาณ 3,100 คนนะเศษ เราร่วมกับหน่วยงานอื่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ในเรื่องปัญหาอื่นๆนะฮะก็ยินดีนะครับในกรณีพี่น้องประชาชนมีเรื่องเดือดร้อนไม่ว่าอะไรนะฮะ ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยินดีที่เป็นตัวแทนนะฮะถ้าเกิดในกรณีที่ไม่ได้เป็นหน้าที่โดยตรงของเจ้าที่ตำรวจนะ เราก็ยินดีเนี่ยรับแล้วก็ไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนไหนนี่ที่เจ้าที่ตำรวจสามารถดำเนินการได้เนี่ยก็จะดำเนินการให้ครับ
ถึงขั้นจะมีการจัดลักษณะ